สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการคุณแม่ขี้เผือกนะคะ เย้ เรื่องราวอะไรที่แม่เผือกได้นะคะ แม่จะเผือกให้กับทุกคนฟังเลยค่ะ เรียกได้ว่ากระแสโด่งดังทำให้ประเทศไทยนะคะ เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นเลยค่ะสำหรับน้องลิซ่าค่ะ และลิซ่ามโนบาลนะคะ ที่ไปคว้ารางวัล เอ็ม ที วี ระดับโลกที่นิวยอร์กมาค่ะ แล้วก็อีกทั้งนะคะ ยังไปแสดงบนเวที เอ็ม ที วี ค่ะ ด้วยเพลง Rockstar ด้วยค่ะ แต่ก็ไม่วายนะคะที่โดนบางสื่อค่ะโจมตีว่าเป็นโชว์ที่ยอดแย่ที่สุดนะคะของวันวันนั้น แล้วทำไมโดนแบบนั้นล่ะ ทั้งๆที่เราได้รางวัลมาถูกปะคะ ก็เดี๋ยววันนี้แม่จะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะคะ กับเรื่องราวของน้องลิซ่าค่ะ ปังปุเรยา ยินดีด้วยนะคะกับสาวไทยค่ะ ที่ไปคว้ารางวัล K-pop ค่ะ ระดับโลกก็คือน้องลิซ่าลาลิสาหรือลิซ่าแบ็คพิงค์นี่เองค่ะ เป็นสาวไทยที่โด่งดังที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาค่ะ น้องลิซ่าค่ะ ได้ไปขึ้นโชว์ที่งาน เอ็ม ที วี Video Music Award นะคะ ที่นิวยอร์กอเมริกาค่ะ เป็นงานพวกประกาศรางวัลค่ะ พวกเกี่ยวกับมิวสิกวิดีโอ มิวสิกเพลง หรือว่าการ create ความสร้างสรรค์เกี่ยวกับเพลงนะคะ ซึ่งน้องลิซ่าค่ะ ได้ไปคว้าชัยชนะเกี่ยวกับ K-pop มาด้วยนะโดยงานนี้นะคะ น้องลิซ่าค่ะ ได้เข้าชิงถึง สี่ สาขาเลยนะคะ และได้รับรางวัล หนึ่ง รางวัลค่ะ คือ Best K-pop มาสำเร็จค่ะ เย้ ตบมือให้ด้วยเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ รางวัล Best K-pop ที่น้องลิซ่าได้นะคะ น้องลิซ่าได้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ถือว่าเป็นศิลปินคนแรกที่สามารถคว้ารางวัล Best K-pop ได้ถึง สอง ครั้งเลยนะคะ เป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ค่ะ ในครั้งแรกนะคะ ได้ในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ในเพลงลาลิสาค่ะ และในปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ก็ได้ด้วยเพลง Rockstar ค่ะ ที่ถ่ายที่เยาวราชประเทศไทยบ้านเราเองค่ะ ทำให้ดังทะลุพลุแตกไปเลยนะคะตอนนี้นะคะ ลิซ่าถือว่าเป็นจุดที่พีคที่สุดได้เลยนะคะ ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกค่ะ ที่หยิบจับอะไรนะคะ ก็เป็นที่รู้จักกันมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนที่น้องลิซ่าขึ้นไปรับรางวัลนะคะ ลิซ่าก็ได้พูดเป็นภาษาไทยว่าขอบคุณค่ะด้วยนะคะ คือน่ารักมากๆอ่ะนอกจากน้องลิซ่านะคะ ได้รับรางวัล Best K-pop แล้วนะคะ ยังมีโอกาสได้ขึ้นไปโชว์ค่ะ บนเวทีของ เอ็ม ที วี อันนี้ด้วยนะคะซึ่งจุดนี้นะคะ น้องลิซ่าทำได้ดีมากๆเลยค่ะ แม่ก็ได้เข้าไปดูนะคะ ใน YouTube ค่ะ ช่องของ เอ็ม ที วี นะคะ บอกเลยค่ะว่าดูหลายรอบมากๆ แล้วก็ขนลุกเลยอะ คือมันดีมาก เดี๋ยวยังไงแม่จะทำลิงก์นะคะ เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ เพื่อให้ทุกๆคนเข้าไปดูน้องลิซ่าค่ะ เพราะว่าน้องลิซ่านะคะ เขาร้องสดค่ะ ไม่มีลิปซิงค์แล้วแถมต้องเต้นด้วยนะคะ แล้วแบบการเต้นมันต้องเต้นแบบค่อนข้างแบบหนักแน่นอะสไตล์ K-pop อะคือทำได้ดีมากๆ แล้วแถมเสียงนะคะ ไม่มีหลุดเลยค่ะ ถ้าใครไปดูน้องลิซ่านะคะ จะมองเห็นเลยค่ะว่าน้องลิซ่าทำได้ perfect มากๆเลยค่ะ แล้ววันนั้นน้องเขาใส่ชุดสีแดงนะคะ มันทำให้น้องดูเด่นดูออร่ามากๆเลยค่ะ แถมอีกทั้งนะคะ มันทำให้เวทีดูลุกเป็นไฟเลยค่ะ ด้วยความที่น้องเขาดูโดดเด่นแล้วเต้นแบบดีอะคือแบบต้องไปดูเลยอะค่ะ ส่วนคนถ่ายวิดีโอนะคะ ที่ถ่ายในวันนั้นนะคะ ก็ถ่ายมาได้ perfect มากๆ เหมือนรู้มุมกล้องกันเลยว่าแบบมุมนี้น้องลิซ่าเดินมา มุมนั้นน้องลิซ่าเดินมาอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบเยี่ยมจริงๆ ลองไปดูกันนะ ซึ่งงานนี้นะคะเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็ทำให้สื่อหลายๆประเทศค่ะ แล้วสำนักข่าวสื่อใหญ่ๆเนี่ยได้ออกมาทำข่าวทำสื่อกันเยอะมากๆ แต่ว่าที่น่างงมากๆนะคะ ก็คือสื่อใหญ่อย่าง Billboard ค่ะ คือเขาได้จัดคะแนนโชว์นะคะ ทั้งหมด สิบหก โชว์ที่นักร้องเขาไปโชว์ทั้งหมดนะคะ ส่วนน้องลิซ่ารู้ไหมคะว่าทาง Billboard ให้คะแนนเท่าไหร่ คือเขาให้คะแนนอันดับที่ สิบหก คือยอดแย่สุดเลยอะคืองงปะ ที่มันน่างงก็คือว่าน้องลิซ่าค่ะได้รางวัล Best K-pop ใช่ไหมคะ แต่การโชว์เขาจัดรางวัลว่าให้แย่ที่สุดค่ะ มันค้านสายตาของคนทั่วโลกมากๆนะคะ การจัดอันดับครั้งนี้มันทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหูมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็มองว่าคือเอาอะไรมาวัดอะจ๊ะ แต่ก็มีบางสื่อนะคะ อีกหลายๆสื่อที่ให้ความคิดเห็นแตกต่างกับ Billboard ค่ะ อย่างเช่น Cosmo ค่ะ เขาจัดอันดับให้น้องลิซ่านะคะ ติดหนึ่งในสามในการโชว์ที่ดีที่สุดค่ะ น้องลิซ่าได้อันดับสองค่ะ แต่สุดท้ายนะคะทาง Billboard ค่ะ มีคนแอบไปสืบมาไปขุดมานะคะ พบว่าคนที่เขียนคอลัมน์ของ Billboard เนี่ยเขาอะไม่ได้เป็นติ่งน้องลิซ่าแต่เขาเป็นติ่งของ บี ที เอส ค่ะ คือเขามั่นใจว่า Best K-pop ต้องเป็นของจองกุกเท่านั้นค่ะ แต่สุดท้ายเป็นของลิซ่าก็เลยทำให้รู้สึกแบบเขวรู้สึกแบบเอายังไงดีล่ะ เราจะโจมตีในทางไหนดี ก็เลยโจมตีเป็นการโชว์ที่ยอดแย่ที่สุดค่ะ แต่สุดท้ายนะคะทาง Billboard ค่ะก็ทนต่อกระแสนะคะ ไม่ไหวค่ะเพราะน้องลิซ่าเขาทำออกมาดีมากจริงๆนะคะ ทั้งเต้นไปด้วยร้องไปด้วยคือแบบใครก็มองว่ามันน่าจะเป็นคะแนนที่ดีใช่ไหมคะ เป็น Best K-pop ที่ดีที่สุดจริงๆค่ะ เพราะความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่นะคะ ออกไปทางบวกให้กับน้องลิซ่าหมดเลยค่ะ ทาง Billboard ค่ะเขาก็เลยออกมาแก้ตัว เอ้ย แก้ต่างค่ะ โดยวิธีการที่ Billboard ทำใหม่นะคะ ก็คือให้คนทั่วโลกค่ะ เขาเข้ามาโหวตว่าคุณชื่นชอบโชว์ไหนมากที่สุดที่เป็น favorite ของ you อะชอบอะไรชอบใคร ซึ่งก็มีคนไปโหวตเยอะมากๆนะคะ แล้วสุดท้ายเป็นไงล่ะ โชว์ของน้องลิซ่าก็ได้เป็นโชว์ที่คนเป็น favorite ที่ชอบมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะนำคะแนนสูงไปถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตอนนั้นที่แม่ดูอยู่อะค่ะ ส่วนอันดับสองนะคะ เป็นของ Katy Perry ค่ะ ซึ่งได้คะแนนก้าวกระโดดต่างกับลิซ่าค่อนข้างเยอะนะคะ Katy Perry ได้ไปทั้งหมด สิบแปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือน้อยกว่าเป็นเท่าเลยนะคะ การที่ Billboard ทำแบบเนี้ยคงเป็นการแบบแก้เขินแก้ต่างกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆมันค้านสายตาทุกคนจริงๆ ก็ดูจากการโหวตหรือผลโหวตที่เขาทำมาใหม่ก็ได้ค่ะ ว่ามันต่างกันชัดเจนว่าอันดับที่ สิบหก แต่คนชอบมากที่สุดอะ และก็เป็นการตอกย้ำนะคะว่าน้องลิซ่าค่ะ เป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลกจริงๆ เพราะสามารถเช็คจากยอด Engage ได้เลยนะคะ ในช่วงเวลาของจัดงาน เอ็ม ที วี ตอนนั้นค่ะ โดยได้มีการเปิดเผยนะคะ ชื่อศิลปินที่เข้าไปร่วมในงานนี้นะคะ แล้วอันดับหนึ่งที่ได้ก็คงหนีไม่พ้นกับ วี เอ็ม เอ ซึ่งเป็นคนที่จัดงานนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วอันดับรองต่อมานะคะ ก็คือเป็นใครไม่ได้เป็นน้องลิซ่าของเรานี่เองค่ะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ น้องลิซ่าได้ไปถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วรองลงมาคือ Taylor Swift ค่ะ ได้ยอด Engage ไป สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งก็อันดับหนึ่ง อันดับสองก็ต่างกันไปค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ แต่ก็มีก่อนหน้าของ Taylor Swift อีก สองสาม ลำดับนะคะ ซึ่ง สองสาม ลำดับนั้นยอด Engage ก็เป็นชื่อของลิซ่าเหมือนเดิมค่ะ อย่างเช่น Rockstar ค่ะ หรือไม่ก็ Lisa Blackpink นะคะซึ่ง Rockstar ค่ะ ได้ไปถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้ว Lisa Blackpink ก็ได้ไปอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้ารวมๆน้อง Lisa คนเดียวนี่ก็คือเยอะมากๆเลยค่ะ รวมไปถึงช่องของ เอ็ม ที วี นะคะ ที่ได้ตัดคลิปค่ะของนักร้องทั้งหมด สิบหก ท่านนะคะ ไปลงใน เอ็ม ที วี ใน YouTube ของเขานะคะ แม่ก็ได้เข้าไปดูค่ะ ผ่านมาแค่ สอง วันนะคะ ยอดของน้องลิซ่าปาไปถึง ห้า ล้านกว่าแล้วค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับคนอื่นๆ ดาราศิลปินท่านอื่นที่ไปร้องนะคะ ก็ได้แค่หลักหมื่นหลักแสนค่ะ หรือไม่ก็แค่ล้านต้นๆเท่านั้น คือเอาเป็นว่าของน้องลิซ่าของเราคือกระโดดสูงไปกว่าคนอื่น อยู่คนเดียวเลยค่ะ แต่ก็ไม่วายนะคะ มีคนรักน้องลิซ่าก็อาจจะมีคนไม่ชอบบ้างเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ ก็มาแอบแซะนั่นแซะนี่ค่ะ ว่าน้องลิซ่าอุตส่าห์มีโอกาสนะคะ ได้ไปร้องบนเวทีดังขนาดนั้นใช่ไหมคะ ไปร้องโชว์ตัวดังขนาดนั้น ทำไมลิปซิงค์ทำไมไม่ร้องสดล่ะ สุดท้ายนะคะ ก็มีคนมาช่วยแก้ต่างแทนน้องลิซ่าเลยค่ะ แต่ไม่ใช่คนไทยด้วยนะคะ เป็นคนที่อยู่ในหอที่เขาเข้าไปฟังน้องลิซ่าสดๆค่ะ ว่าน้องลิซ่าค่ะ ไม่ได้ลิปซิงค์แน่นอนเขาร้องสดๆเลยค่ะ เพราะว่าคนในหอค่ะ เขาได้ยินเสียงหอบ ได้ยินเสียงการหายใจ หรือได้ยินเสียงการขยับตัวในท่าเต้นในทุกๆลีลาเลยนะคะ ก็เป็นการยืนยันนะคะว่าน้องลิซ่าร้องสดจริงๆค่ะ คือเก่งมากๆอะร้องไปด้วยเต้นไปด้วย คือแบบแค่เราร้องเดียวเราก็เหนื่อยแล้วเนาะ อันนี้เต้นไปด้วยเลยอะค่ะ คือเอาจริงๆเราก็ไม่ได้อยู่ในฮอลล์เราก็ต้องฟังเขาป่ะ คือเราคิดไปเองไม่ได้เนาะของแบบนี้ คนในฮอลล์ยืนยันก็แสดงว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นกันดีกว่าค่ะ ว่าคนทั่วโลกนะคะ รู้สึกยังไงกับโชว์นี้กันค่ะ แต่คนส่วนใหญ่นะคะ ก็ไปในทิศทางที่ชมน้องลิซ่ากันเยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคอมเมนต์แรกนะคะ ก็ได้บอกว่าทำไมทุกการเคลื่อนไหวของลิซ่าเนี่ยค่ะ movement ของลิซ่าเนี่ยมัน Amazing จังเลย คอมเมนต์คนไทยคนนี้นะคะ ก็บอกว่าลิซ่าดูทรงเสน่ห์ทรงพลังมากๆบนเวที ส่วนคนเกาหลีคนนี้นะคะ เมื่อแปลเป็นไทยก็บอกว่าลิซ่าเก่งมากๆเลย หรือคนเกาหลีคนนี้นะคะ แปลเป็นไทยว่าลิซ่าฉันภูมิใจในตัวคุณมากๆ คุณสามารถร้องสดได้เก่งขนาดนี้ได้ยังไง นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะคะ ที่เทใจให้กับน้องลิซ่านะคะ ว่าน้องลิซ่าได้แสดงได้เก่งมากจริงๆ เป็น rockstar ที่เหมาะแล้วกับการได้ K-pop นะคะ ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมหลาย ๆ แบรนด์ค่ะ อยากให้น้องลิซ่าค่ะ เข้าไปร่วมงานพรีเซนเตอร์กันอย่างล้นหลามเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยนะคะที่หลาย ๆ แบรนด์ค่ะ อยากได้น้องลิซ่าค่ะ ไปเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นั้น ๆ ค่ะ เพราะน้องลิซ่ามีอิทธิพลมากเลยนะคะ ระดับโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วสามารถสร้างยอดการตลาดให้พวกเขาได้อย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าลิซ่านะคะ เวลาหยิบจับอะไรนะคะ ก็ดูเป็นกระแสหมดเลยค่ะจำได้ไหมคะ ตอนกลับมาเมืองไทยแล้วกินนมถุง นมถุงค่ะ ตลาดหาซื้อกันไม่ได้เลยจำได้ไหมคะ แม่เห็นแบบนี้นะคะ พูดตรงๆว่าอดภูมิใจไปกับคนไทยทั่วประเทศไทยไม่ได้เลยค่ะ ที่ทำให้คนไทยเป็นที่รู้จักในระดับโลกได้นะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เพื่อร่วมพูดคุยกันค่ะ เจอกันในคลิปถัดๆไปนะคะ ถ้ามีเรื่องราวอะไรดีๆ เผือกๆได้นะคะ แม่จะรีบทำคลิปมาสรุปให้กับทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ขี้เผือกไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Rockstar